สวัสดีครับพบผมอีกครั้งครับกับนายพิธีการโกช่วยนะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนเรื่องการสร้างแบบทดสอบนะครับด้วย Google Form นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราสามารถสร้างโดยการนะครับคลิกที่จุดสามจุดในไดรฟ์นะครับโดยการคลิกขวาในไดรฟ์ได้เลยนะครับ ในการสร้าง Google Form นะครับ ทีนี้พอเราเข้าไปที่หน้า Google Form นะครับยกตัวอย่างเช่น อันนี้ผมสร้างแบบทดสอบไว้ก่อนแล้วนะครับ1วิชานะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เราจะสร้างนะครับ ก็คือส่วนที่1นะครับ หัวข้อนะครับ หัวข้อคือการที่เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เช่นชื่อวิชาสอบนะครับอย่างอันนี้นะครับผมตั้งชื่อว่าแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ วิชาเพศวิถีนะครับ ซึ่งนะครับจะระบุเลยนะครับว่าให้เฉพาะนะครับ สำหรับนักศึกษาชั้นปวชนะครับปวช1นะครับ ทีนี้นะครับช่องต่อมานะครับ ช่องนี้ที่เป็นอีเมลนะครับ ก็คือผมใส่ไว้เพื่อให้นักศึกษาครับสามารถใส่อีเมลของตัวเองนะครับ เพื่อเป็นการติดต่อกลับนะครับ โดยการนะครับสามารถสร้างอันนี้นะครับ ก็คือส่วนที่1นะครับ สามารถเพิ่มได้จากเพิ่มหัวข้อเพิ่มส่วนคำถามนะครับ เราจะมีหัวข้อขึ้นมาครับ เราสามารถใช้อย่างอันนี้จะทำเป็นอีเมลนะครับ ให้ใช้เป็นคำตอบสั้นนะครับ แล้วเราก็พิมพ์ไปว่าอีเมลนะครับ อีเมลนะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกที่คำว่าจำเป็นนะครับ หมายถึงว่านักศึกษานะครับจำเป็นที่จะต้องกรอกข้อมูลตรงนี้ถึงจะข้ามหน้าถัดไปได้นะครับ ต่อมานะครับอันที่2นะครับก็จะเป็นชื่อสกุลเลขที่นะครับ หมายถึงว่าให้นักศึกษานะครับใส่ชื่อนะครับ เนื่องจากว่านักศึกษาที่ล็อกอินเข้ามาใช้นะครับอาจจะใช้อีเมลนะครับ อาจจะชื่อจะไม่ตรงนะครับ ซึ่งเพื่อเป็นการให้เรารู้นะครับว่านักศึกษาคนนี้เป็นคนทำข้อสอบนะครับ หลังจากนั้นนะครับในการสร้างส่วนที่2นะครับ ให้คลิกที่ รูปนี้นะครับ รูปสี่เหลี่ยม2อันนะครับ ก็คือการเพิ่มส่วนต่อมานะครับ จะเป็นส่วนที่พอเป็นเพิ่มส่วนต่อมานะครับยกตัวอย่างเช่น ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถตั้งชื่อได้นะครับ แล้วก็ใส่คำอธิบายเพิ่มเติมไปได้นะครับ นะครับ ทีนี้นะครับ ในการสร้างข้อสอบนะครับ ก็จะเริ่มที่การสร้างนะครับ โดยการใช้เครื่องหมายบวกตัวนี้เป็นการเพิ่มคำถามนะครับ พอเพิ่มคำถามแล้วนะครับ เราก็ระบุหัวข้อไปเลยนะครับ ก็คือโจทย์นะครับ ให้ใส่ที่ตรงนี้ อย่างนี้ผมใส่ไว้ว่านักวัยรุ่นนะครับ มีความหมายต่อตรงกับข้อใดนะครับ แล้วก็การเลือก choice นะครับ ก็คือการเลือกที่หลายตัวเลือกนะครับ ก็จะเป็น choice มาให้เลือกนะครับ เราสามารถเพิ่มไปได้นะครับ เพิ่มเป็นตัวเลือกที่ 4 เพิ่มเป็นตัวเลือกที่ 5 ที่ 6ไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่เราจะใช้ ยกตัวอย่างเช่นนี้นะครับ ผมใช้แค่ choice แค่ 4 ตัวเลือกนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ เมื่อเราทำข้อสอบเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ ให้เรามาที่การตั้งค่านะครับ เราก็จะมีนะครับ ให้เปิดที่ว่าเราจะมีการตั้งค่าคือทันทีนะครับการเผยแพร่คะแนนนะครับ คือ เผยแพร่คะแนนได้เลยนะครับ จากที่นักศึกษานะครับ ส่งคำตอบแล้วนะครับ สามารถตรวจสอบเองได้เลยนะครับ การที่เปิดตัวคำตอบที่ผิดนะครับ ก็คือสามารถให้นักศึกษานะครับ สามารถดูได้ว่าตัวเองนะครับ ตอบข้อที่ถูก หรือผิดแล้วข้อไหนเป็นข้อที่ถูกนะครับ คำตอบที่ถูกนะครับ ก็คือผู้ตอบนะครับจะมองเห็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ หลังจากที่ดูคะแนนแล้วนะครับ ค่าคะแนนนะครับ ผู้ตอบจะเห็นคะแนนเต็มและคะแนนที่ได้รับสำหรับคำถามแต่ละข้อนะครับ นี่นะครับ ส่วนคะแนนเต็มนะครับ เราตั้งไว้ที่10คะแนนนะครับ ทีนี้การตอบกลับนะครับ ก็จะคือส่งสำเนาที่อีเมลก็ได้นะครับ หรืออนุญาตให้แก้ไขคำตอบได้นะครับ อันนี้เราจะไม่อนุญาตนะครับ ส่วนการตอบกลับนะครับจะเป็นการตอบกลับนะครับ ก็จะเป็นการที่เราสามารถเข้ามาเช็คได้นะครับ ว่านักเรียนนะครับ แต่ละคนนะครับตอบไปได้เท่าไหร่นะครับ สามารถเช็คได้เป็นทั้งExcel นะครับ ออกมาได้เลยนะครับ หรือเป็นข้อคำตอบได้เลยนะครับ ว่านักศึกษาได้คะแนนเท่าไหร่ครับ ทีนี้หลังจากนั้นแล้วนะครับ ก็จะมีการทำเฉลยนะครับ เฉลยในที่นี้ก็คือให้คลิกที่เราที่เฉลยนะครับ แล้วเราสามารถเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการเฉลยว่าข้อนี้ตอบอันนี้ถึงจะถูกนะครับ แล้วก็ใส่คะแนนได้เลยครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูนะครับ อย่างแรกเลยในการเข้าใช้งานนะครับต้องใส่อีเมลนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ชื่อนะครับ ชื่อนะครับคือ เลขที่ ถัดไปนะครับ ทีนี้นะครับเราสามารถเลือกตอบได้เลยนะครับเช่นคนนี้นะครับตอบ ส่งข้อสอบนะครับทีนี้เมื่อส่งข้อสอบแล้วครับ เราสามารถดูคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับก็จะเห็นเลยว่า นักเรียนคนนี้ตอบนะครับเหลือคะแนนรวมเท่าไหร่นะครับ ตอบข้อไหนถูกบ้างข้อไหนผิดบ้างนะครับ ก็จะมีเฉลยให้นะครับ อีกทั้งการทำแบบนี้นะครับจะเป็นการที่นักเรียนนะครับไม่สามารถที่จะ ดูหรือลอกเพื่อนได้นะครับข้อสอบมีการคละกันหรือสลับกันอยู่นะครับ ทีนี้วิธีการตอบกลับนะครับก็จะเห็นได้ว่าจะมีค่าเฉลี่ยนะครับว่า ได้คะแนนเท่าไหร่เฉลี่ยเท่าไหร่ช่วงเท่าไหร่นะครับ มีข้อที่ถูกให้ด้วยคำถามนะครับ ก็จะเก็บข้อมูลไว้นะครับ เป็นไงบ้างครับกับการวิธีการสร้างข้อสอบครับหากถ้าดูแล้วนะครับ สามารถนำไปใช้เป็นความรู้ได้ก็ ยินดีนะครับที่จะนำเสนอตรงนี้นะครับ แต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ